โอเคสวัสดีครับวันนี้พี่อยู่กับน้องแท้ๆนะครับเป็นน้องเมียนมาที่มาทำงานอยู่ที่ชินคันเซ็นทำงานได้กี่เดือนแล้วครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะชิคาเซโคละตุลา
อ่าโอเคทำทำงานได้กี่เดือนละทำงานได้กี่เดือนละ
ทางงานเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนอ่าโอเคเดี๋ยวต่อไปพี่จะพูดเป็นภาษาไทย
ใช่ ค่ะ
แท้ๆพูดเป็นภาษาพม่า
โอเคค่ะ
โอเคไหมอ้าวเดี๋ยวเราจะไปแนะนำกันว่าน้องๆพม่าที่มาทำงานที่ชินคันเซ็นซูชิเนี่ยทำตำแหน่งอะไรบ้างอ้าวแท้ๆเริ่มเลยลูก
ค่ะชาทานิกลีบาค่ะ ไป
ไปเลย
ชาญี่ปุ่นเหรอ And another first ชาญี่ปุ่น
อันนี้ซาชิมิบาโรค่ะ
อ่ะยืนนี้ยืนนี้อ่า
ค่ะ ค่ะอันนี้แต่แต่ဒါကတော့ဆာရှိမီလီးနေရဖြစ်ပါတယ်ဒီဘက်ကတော့ဆာရှိမီတခွားတီလီးနေရဖြစ်ပါတယ်ဒါဒီဒီမနာမည်ကတော့မအေးပါမဘယ်နှခုလီးရတာလဲဒါ
ทำอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นน้องพม่าใช่ไหม
ဘယ်နှ ခုမြန်မာလိုပြောလို့ရတယ်
အော်မြန်မာလိုပြောလိုက် ရရှစ်ခု
ခ ရှစ်ခု
ပဲ့
ပဲ
ပဲ့ အော်
တပ်
อืม
ပဲအကောင်
ยากไหม
အဲရလား
โอเคค่ะ
มีคนสอนไหม
คือคนสั่งของค่ะ
อ๋อ
มี
อันนี้เป็นคุณครู
ဒါကတော့ အမအေးပါဒါကတော့
နည်းနည်း
နနပါ ဒါကတော့ဖိကပါ
อืม
အ
อ่าต่อไป
ဲဒီဘက် ကတော့နိကလီပါဖြစ်ပါတယ် ဒါကတော့ဖိပါ ဒါကတော့ခေါဘလူးလုပ်နေတာပါဒါကတော့အကိုကျော်ပါအကိုကျော်ခေါဘလူးလို့ဘယ်လိုလုပ်တာလဲတစ်ချက်ပြောပြပါ
ทักทายหน่อยดิมีกะลาบาหน่อยดิ
ထမင်း မင်္ဂလာပါရင်ပြော
မင်္ဂလာပါ
အကိုဘယ်လိုလုပ်တာလဲရင်ပြော
เหนื่อยไหมทำงานที่ชินคันเซ็นเหนื่อยไหม
အလုပ်လုပ်ကြတာပင်ပန်းလားတဲ့ ပင်ပန်းလား မိနေခါ
โอเค ต่อไป
ဒီဘက်ကတော့ဆလပါပါလေခါ
อันนี้อะไรครับนี่ตำแหน่งอะไร
อันอันอันนี้คนไทยค่ะ
อันนี้คนไทยเออน้องคนไทยนะมี
ค่ะ คนไทย
นี่พี่เชฟเป็นคนสอนนะมี training เชฟมาสอน
ဒါ ကတော့ မြန်မာ M O U ပါ
อันนี้ทำอะไรครับ อันนี้น้องเป็น เอ็ม โอ ยู อ่ามีพี่หัวหน้าเชฟด้วย
ချက် ချက်ဒီ
พี่หัวหน้าเชฟสอนอะไรอยู่ครับ
ล้างผักค่ะ
ဒီ မရော မင်္ဂလာပါ ပါညီမနဲ့
สอนล้างผัก แท้ๆพูดเป็นภาษาพม่าบอกว่าพี่เนี่ยพี่หัวหน้าเชฟเนี่ยกำลังสอนน้องล้างผัก
ဒါဒီအရွက်စိမ့်နေရပါဒါကတော့พี่พี่ကတင်ပေးနေရပါဘလို့ဘလို့သူလောက်ကမယ်ဆိုတာအမြင့်မပါဘူးဆိုတာအကုန်လုံးတင်ပေးတာပါ
ต่อไป
ဒါကတော့ hot kitchen ပါဒါကတော့
พี่มืดสอนอะไรพี่มืดอ่ะพี่มืดเป็น training แท้ๆอย่าเพิ่งพี่มืดกำลังสอนอะไร
กำลังสอนน้อง
พูดพูดเป็น
บันทึกเวลาหุงข้าวครับ
ဒါကတော့ training chef ဖြစ် မှာပါ
สอนน้องบันทึกเวลาหุงข้าวนะครับ
อ่ะพูดเป็นไทย
แล้วก็สอนเตรียมของทั่วไปครับ เวลาเปิดร้านใหม่
อืม แปลแท้ๆแปลเลย
แปล
ဒါကတော့พี่ရမှာพี่ရကဒီကခေါင်းဆောင်ပေါ့
ยากไหม
Yeah.
อันนี้น้องเป็นคนไทยยากไหม
อ่านิดนึงค่ะ มันยังต้องปรับตัวเข้าใหม่
นิดนึง อ่าค่อยๆไป
ညညမဖူးဖူးပါစာဖမာတိုင်းနော်
พูดภาษาพม่าได้
อุ๊ย
ใช่นี่ နော်
<laughs> นิดหน่อยค่ะ
อ่าพูดภาษาพม่าดิ
อุ๊ย
นี่
พูดภาษาพม่า
มิงคาราบา
เมียงกะลาบาทำเมซัน
เออโอเค โอเค
ทำไมซาบิบิလာ
เอ่อ
โอเค
ลายูลายูเร็วๆนะ
လာလာ လေ
แปลว่าอะไรอ่ะ
โอเค
นิดเร็วๆค่ะเวลา
လေ
อ๋อ
ทำอะไรเร็ว
လေ
เร็วๆ อ๋ออ่า
โอเคครับ
မောင် မောင်လာယူလာယူနာ
โอเค เอาไปแนะนำตำแหน่งต่อไป
ဒါ ကတော့
อันนี้ทำอะไรครับ
ဒါ ကတော့မြန်မာပါနာမည်ကတော့ရဲရဲရဲ
อันนี้ก็เป็นเชฟ
ဒါကတော့ ဒါဒါကတော့အကို ဆိုးပါ
ระวังร้อนนะเตามันร้อนนะ
ပူမယ်နော်ဒီထားနော်ဒါကတော့အကိုဆိုးပါအကိုဘာလုပ်နေရလဲကိုဟုတ်လေဒါဒါဆေးတော့ဆေးလုံးပြုတ်နေတာပါတုံးစီတော့ခဒါကတော့ခွန်ထိုင်းပါကိုခံလိုက်ค่ะခံလိုက်ค่ะခံလိုက်ค่ะ
ชั่งน้ำหนัก
อันนี้นันนับค่ะ
อืม ชั่งน้ำหนักเหมือนกัน
นี่คนไทยค่ะ
อ๋อ เป็นคนไทย อ่า โอเค
ก็ มา
ต่อไป นี่พี่โจก็กำลังสอนนะครับ ต่อไปเป็นตำแหน่งอะไรครับ
นี่
ล้างใช่ไหม
အဲရှင်ค่ะ
ตำแหน่งที่แย่งกันมากที่สุดในโลก แย่งกันล้างจาน
အဲ မင်္ဂလာပါပြောလိုက်
มีกระบาหน่อยสิ
မင်္ဂလာပါ
ครับ สวัสดีครับ
နာမည် ချူလိုက်
ทำงานได้ทำงาน
နာမည် နာမည် ထငယ်ခေါ် လန်းค่ะ
ทำงานกี่เดือนละ
ချူနင်းနင်းค่ะ
อืม ไม่ทำงานได้กี่เดือนละ
အာနင်းန
หนึ่งเดือน หนึ่งเดือน
ใช่
เหนื่อยไหม ยากไหม ล้างจานยากไหม
เป็นเป็นแม่ลาတဲ့ပြန်စီရတာတဲ့อืมไม่เหนื่อยค่ะ
อยากจะบอกอะไรให้กับน้องพม่าที่อยากจะมาทำงานที่ชินคันเซ็นบ้าง
ရှင်ကကြမှာလို့လို့ကြတာကိုပြောပြရတယ်ချက်ကောင်းလားဒီရှင်ကစဒီ
อ่า โอเค โอเค ขอบคุณครับ
အ
ขอบคุณแท้ๆด้วยเนาะเดี๋ยวไง
ာ
เดี๋ยวมาเจอกันใหม่
ค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
ครับ